บทสวดแก้ความหวาดกลัว อารัญเยรุกขมูเลวา สุญญาคาเรวะภิกขโว ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่า หรืออยู่โคนไม้ หรืออยู่ในเรือนว่างก็ตาม อนุสเรถะสัมพุทธัง พยังตุมหากังโนสิยา พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวก็จะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลาย โนเจพุทธังสเรยาถะ โลกะเชฏถังนราสพัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลก เป็นผู้ประเสริฐแห่งนรชนมิได้ไซ อะถะธัมมังสเรยาถะ เนยานิกังสุเทสิตัง ก็พึงระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ที่เราแสดงไว้ดีแล้วเถิด โนเจธัมมังสเรยาถะ เนยานิกังสุเทสิตัง แต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ที่เราแสดงไว้ดีแล้วมิได้ไส อะถะสังฆังสเรยาถะ ปุญญักเขตตังอนุตตรัง ก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิด เอวังพุทธังสรันตานัง ธัมมังสังฆัญจะภิกขโว ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ พยังวา ชัมพิตัตตังวา โลมะหังโสนะเหสตีติ ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดี จักไม่มีเลย ดังนี้